ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ผิวน้ำแข็งแห่งนี้ได้พังทลายลงไม่มีเหลือ ขณะที่เลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง และทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในรอบได้แต่สั่นสะท้านไป ก่อนที่จะมีเสียงส่งออกมา หลังจากเหตุการณ์นั้นสักพัก ถูกทำลายลงไปแล้ว มันถูกทำลายลงแล้ว ในที่สุดก็ เหล่าผู้เชี่ยวชาญที่มีความแค้นได้พากันส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่น้ำตาของพวกเขาลินไหลออกมา พร้อมกับร่างกายที่สั่นไหวไม่หยุดหย่อน หลินเทียนได้ใช้ระเบิดลูกแก้วมังกรทำลายสถานที่แห่งนี้ พร้อมทั้งสังหารบรรพบุรุษทั้งสองไป และทำให้สมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่ง ถูกลบหายไปอย่างแท้จริง หลังจากนี้ก็จะไม่มีสมาคมนี้อีกต่อไปแล้ว สำหรับเหตุการณ์นี้มันจะไม่ทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นได้ยังไงกัน ในเวลาเดียวกันนี้เองที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็ได้แต่สั่นสะท้านไป เขตแดนจักรพรรดิกลาหลระดับที่เก้า สองคนถึงกับตกตายด้วยน้ำมือของเขา หลังจากนี้จะไม่มีสมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่งอีกต่อไป นี่มันถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ผู้เชี่ยวชาญได้แต่พากันหันมองออกไปอย่างพื้นผิวที่แหลกเหลว ก่อนที่พวกเขาจะมองกลับไปทางหลินเทียนและเสี่ยวไท่สู่ พากสูดลมหายใจเข้าลึก อย่าเอ๋อจระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุน ต่างก็ส่งเสียงออกมาว่า ใครก็ตามที่ล่วงเกินเจ้าหนู ไม่เคยได้ตายดีสักคนเลยแฮะ มันได้พูดต่อว่า แต่การที่สมาคมนี้ถูกทำลายไปแบบนี้ มันก็ แม้ว่าจะรู้ถึงแผนการทั้งหมดของหลินเทียนแล้ว ว่าพวกมันจะต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เมื่อต้องถึงเวลาที่ถูกทำลายล้างจริงๆแล้ว มันก็ยังอดผงะไปไม่ได้ มันเรียกได้ว่ากรรมตามสนองยังไงล่ะ หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมา อย่าเอ๋อเองก็ได้แต่มองออกไปด้วยสายตาที่เป็นประกายเล็กน้อย เป็นเพราะว่าการระเบิดก่อนหน้านี้ทำให้ของเหลวเกิดการระเหยหายไป และส่งผลให้ทะเลน้ำแข็งแห่งนี้กลายเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยลาวามากมาย เหมือนกับมันปะทุขึ้นมาจากชั้นหิน หลินเทียนยังคงยืนอยู่บนฟากฟ้า ขณะที่เสี่ยวไท่สู่ได้กระพือปีกของมันและบินกลับมา เย่ยา เจ้าหนูน้อยได้ส่งเสียงออกมา ขณะที่เกาะอยู่บนไหล่ของเขาอีกครั้ง เจ้าหนูแข็งแกร่งจริงๆ หลินเทียนได้เอ่ยปากชมออกมา หลังจากนั้นเขาก็ได้หันมองออกไปอย่างพื้นที่ย่อยยับที่อยู่ด้านล่าง พร้อมๆกับเหาะลงไปหาหยาเอ๋อและคนอื่นๆ ระหว่างที่เขาเหาะลงไปทางกลุ่มคนเหล่านี้ ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่โดยรอบต่างก็พากันนิ่งเงียบไป ไม่นานเขาก็ได้กลับมารวมตัวกัน ไปกันเถอะ เขาได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม มันเป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ถูกทำลายลงไปอย่างสมบูรณ์ จึงไม่มีความจำเป็นอะไรที่พวกเขาจะต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไป ไปกันเถอะ จระเข้เบญจธาตุได้พยักหน้าของมันออกมา ณ ตอนนี้พวกเขาได้พากันเหาะออกไปไกลมากแล้ว ร่างกายของพวกเขาได้เหาะออกไปจากสถานที่แห่งนี้ก่อนที่มันจะจางหายไป นะนี่มัน หลายคนได้แต่พากันสั่นไป ไม่นานข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ก็ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วทั้งสวรรค์ชั้นเก้า อะไรนะ นี่สมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่งถูกทำลายไปแล้วงั้นหรือ โดยฝีมือของหลินเทียนงั้นหรือ ทุกคนถูกสังหารจนหมดสิ้นและไม่เหลือซากแม้แต่คนเดียว นี่มัน เหล่าผู้เชี่ยวชาญได้แต่พากันสั่นสะท้านไปในทันที มันเป็นข่าวที่น่าตกตะลึงกว่าก่อนหน้านี้มากๆ เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่การทำลายฐานที่มั่นของอีกฝ่าย แต่ว่ากลับเป็นการทำลายล้างขุมพลังหนึ่ง สมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่งที่สืบเชื้อสายกันมาอย่างยาวนาน และเป็นหนึ่งในขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในสวรรค์ชั้นนี้ กลับถูกทำลายด้วยน้ำมือของหลินเทียน และหายไปอย่างสมบูรณ์งั้นหรือ ผู้คนได้แต่พากันหวาดหวั่นไปในทันที ขุมพลังแนวหน้าที่สืบเชื้อสายกันมาอย่างยาวนาน กลับถูกทำลายหายไปด้วยคนเพียงคนเดียว นี่มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆ แต่ไม่ว่ามันจะน่าเหลือเชื่อขนาดไหน แต่มันก็เป็นความจริง ถึงขั้นที่มีแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญพากันเดินทางออกไปยังทะเลเยือกแข็ง พร้อมทั้งพบกับหลุมขนาดใหญ่ที่กลายเป็นดินแดนรกร้างไปแล้ว เขาได้เอาลูกแก้วมังกรมาจากไหนก็ไม่รู้ และพลังทำลายของมันก็ไม่ต่างไปจากการระเบิดตัวเองของผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เจ็ดเลยด้วยซ้ำ หลายๆคนได้เห็นภาพร่างจิตสัมผัสของฉากที่เหลียนเทียนได้โยนลูกแก้วมังกรลงไป พร้อมทั้งจุดชนวนระเบิดด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงถึงขีดสุด มันเป็นเพราะว่าลูกแก้วมังกรนั้นมันเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก เจ้าอสูรที่อยู่ข้างกายของเขาก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก อย่างน้อยๆก็น่าจะมีพลังเทียบเท่ากับเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่เจ็ดเลยนะ สังหารเขตแดนกึ่งจักรพรรดิทำลายฐานที่มั่น สังหารกึ่งจักรพรรดิตอนปลาย และก็นายน้อย ก่อนจะทำลายขุมพลังนี้ นี่มันเป็นคนที่น่ากลัวมากๆ ผู้เชี่ยวชาญพากันส่งเสียงออกมา ในเวลาเดียวกันนี้เอง มีหลายๆคนได้พากันกล่าวชื่นชมออกมา ทำได้ดี การที่สมาคมนั้นถูกทำลายไป มันก็ไม่ต่างจากการกำจัดหนึ่งในสิ่งชั่วร้ายของโลกใบนี้ออกไปเลยก็ว่าได้ ใช่ๆ หลายๆคนได้ส่งเสียงออกมา แต่ว่าระหว่างนี้เองที่เหล่าขุมพลังที่มีความแค้นกับหลินเทียน อย่างนิกายจินหยางและอื่นๆ ต่างก็พากันนิ่งเงียบไป มันเป็นเพราะว่าเรื่องที่สมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่งได้ถูกทำลายไปนั้น มันทำให้พวกเขาขนหัวลุกไปตามๆกัน พางคิดว่าหากเป็นพวกเขาจะต้องโดนลูกแก้วมังกรนั้นเข้าไปแล้วก็ มันจะเป็นยังไง และจะต้องบอกได้เลยว่า พวกเขาจะต้องถูกกำจัดไปอย่างแน่นอน นี่จึงทำให้พวกเขายิ่งมีจิตสังหารต่อหลินเทียนที่เพิ่มมากขึ้นไปอีก ข้าต้องฆ่ามันให้เร็วที่สุด เหล่าขุมพลังใหญ่ทั้งหลาย ต่างพากันแสดงความคิดเห็นแบบเดียวกันออกมา ตอนนี้พวกเขาไม่ได้สนใจเรื่องสมบัติที่หลินเทียนครอบครอง หรือว่าการตายของนายน้อย และผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆอีกต่อไป แต่มันเป็นเพราะพวกเขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามจากตัวของหลินเทียน ใช่แล้ว ภัยคุกคามใหญ่หลวง มันเป็นเพราะว่าหากหลินเทียนสามารถเอาลูกแก้วมังกรออกมาได้ แล้วลูกต่อไปเขาก็คงจะหาออกมาได้ในไม่ช้า และเมื่อถึงตอนนั้นมันก็จะต้องเป็นพวกเขาที่ก้าวตามรอยสมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่งไป และมีเพียงแค่สังหารหลินเทียนเท่านั้นที่จะทำให้พวกเขารู้สึกโล่งใจขึ้นมาได้ วันนี้เป็นวันที่สวรรค์ชั้นเก้าได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ขณะที่ทั่วทุกสารทิศต่างก็พากันสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของหลินเทียน เด็กหนุ่มคนนี้เปรียบเสมือนดังปาฏิหาริย์จริงๆ ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสได้ส่งเสียงออกมา ตัดฉาก เวลาได้ผ่านไปกว่าเจ็ดวันอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันที่หลินเทียนและคนอื่นๆได้เดินตัดผ่านป่าเขาออกไป ซึ่งมันเต็มไปด้วยฝูงสัตว์มากมายที่ส่งเสียงร้องออกมา เจ้าหนูหลิน เจ้ากลายเป็นปาฏิหาริย์ของโลกใบนี้ไปแล้ว จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา แม้ว่าหลังจากที่พวกเขาเดินออกมาจากทะเลเยือกแข็ง และแม้ว่าพวกเขาจะพากันอยู่แต่ในป่าก็จริง แต่ก็สามารถรับรู้ถึงข่าวสารภายนอกได้อย่างดี หลินเทียนได้หันมองออกไปทางยาเอ๋อพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า การที่สามารถทำลายพวกมันได้ในครั้งนี้ ก็เป็นความชอบของยาเอ๋อทั้งนั้น เขาได้พูดความจริงออกมา เพราะหากไม่ได้นางช่วยทำนายเรื่องที่ตั้งของพวกมันแล้วก็ ไหนเลยที่เขาจะทำสิ่งนี้สำเร็จได้ ที่ไหนกัน ข้าไม่ได้ทำอะไรซะด้วยซ้ำ เป็นเจ้าและเจ้าหนูน้อยต่างหาก อย่าเอ๋อได้เผยรอยยิ้มออกมาพร้อมกับพูดว่า อ้อใช่ ข้าคิดว่าข้าคงต้องแยกตัวออกไปก่อนแล้ว แยกตัวงั้นหรือ มีอะไรกัน หลินเทียนได้ถามออกมา จระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนก็ได้พากันหันมองออกไปทางนางเช่นเดียวกัน อย่าเอ๋อได้ส่ายศีรษะพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ไม่ได้มีอะไรหรอก มันผ่านมานานแล้ว ข้าจึงอยากจะกลับไปหาท่านอาจารย์ ยิ่งไปกว่านั้น ข้าก็อยากจะนำยาอายุวัฒนะนี้ไปให้กับท่านด้วย มันเป็นเพราะว่าช่วงเวลาหลายปีมานี้ อีกฝ่ายได้ทำการทำนายไปมากมาย และทำให้สูญเสียพลังชีวิตไปเยอะ แต่เมื่อไม่นานมานี้ พวกเขาได้พบกับยาอายุวัฒนะมากมาย จึงทำให้นางอยากจะนำมันกลับไป และมอบให้กับอาจารย์ เพื่อเพิ่มอายุขัยให้กับเขา หลินเทียนเองก็เข้าใจเป็นอย่างดี ดังนั้นจึงได้พูดออกมาว่า ให้ข้าไปด้วยไหม ไม่จำเป็นหรอก ข้าไม่ได้จะไปยังสถานที่อันตรายซะหน่อย อีกอย่างข้าก็คิดจะอยู่เป็นเพื่อนท่านอาจารย์ ภายในตำหนักความลับสวรรค์สักพัก หากว่าเจ้าติดตามข้าไป มันก็จะเสียเวลาเปล่าๆ อย่าเอ๋อได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม หลินเทียนได้คิดตาม ก่อนที่เขาจะพยักหน้าและพูดว่า เอาล่ะ งั้นเจ้าก็ระวังตัวด้วยละกัน หลังจากที่พูดจบแล้ว เขาก็ขอให้เจ้าหนูน้อย ช่วยเปิดประตูมิติไปยังทวีปทางใต้ พร้อมทั้งมองออกไปยังร่างของนาง ที่ก้าวผ่านประตูมิติไป จนถึงช่วงที่ประตูมิติได้ปิดตัวลง ก่อนที่เขาจะถอนสายตากลับมา แล้วเราจะเอายังไงกันต่อดี หลิงหยุนได้ถามออกมา แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องบ่มเพาะเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่ง หลินเทียนได้พูดออกมา มันเป็นเพราะว่าตอนนี้เขาสามารถสังหารเขตแดนกึ่งจักรพรรดิตอนปลายได้แล้ว แต่หากว่าต้องเผชิญหน้ากับเขตแดนจักรพรรดิโกลาหล มันก็มีความต่างชั้นกันอยู่เยอะ และทำให้เขาไม่มีความสามารถพอจะต่อกรกับอีกฝ่ายได้ จึงต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองมากกว่านี้จระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมาว่า ก็ดี ข้ารู้จักสถานที่ที่เหมาะกับการบ่มเพาะอยู่เหมือนกัน หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา พร้อมกับพูดออกมาว่า ก็ดี นี่จึงเป็นเหตุให้จระเข้เบญจธาตุเหาะนำทางคนอื่นๆออกไป ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปทางตอนเหนือ ซึ่งไปยังสถานที่ปลอดภัยที่อัดแน่นไปด้วยพลังฉีอันเข้มข้น ความเร็วของพวกเขาสูงมากๆ และสามารถทำระยะห่างออกไปได้หลายกิโลภายในช่วงเวลาพริบตา มันเป็นตอนนี้เองที่ทั้งทวีปได้แต่สั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนจะมีประกายแสงสีรุ้งได้ส่งผ่านออกมาจากอากาศ พร้อมๆกับเสียงคำรามของมังกรที่ถูกส่งออกมาอย่างดัง และทำให้ท้องฟ้าถึงกับเปลี่ยนสีไป